หน้ามันก็จะไม่ชัดนะโลโก้มันก็จะ
ดู สองแสบ
เล็กลงไปนะอะไรเงี้ย
สองแสบ
แบบไม่พอใจอ่ะ เพราะเรามีการ
บน
เรามีของเราแบบนี้นะ
บน
แต่จริงๆเรา
บนเก่ง
ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนี่นะคะ
เดซี่ขี้เหร่มากเลยเดซี่ผัดขนอยู่ค่ะ
เคยเจอคนนี้แหละ
ขี้เหร่ฝุดๆขี้เหร่มาก
หลังเกิดเรื่องแล้ว ทางนายกเทศมนตรี
ขี้เหร่
บัวล่อที่ชลบุรี
ขี้เหร่ขี้เหร่เกิล มิมี่ก็ช่วยเฉยๆไอ้มิมี่ก็ช่วยเฉยๆ
นายกเทศมนตรีไมตรีประเสริฐ
คนไหนช่วยวะไอ้คนไหนอ้วนวะ น้องเขาผัดขน เดี๋ยวรอบนี้แหละเดซี่เขาจะสวยกว่าทุกคนเลย สวยกว่าทุกคนนะ
ไม่สนับสนุนให้ใครไปแสดงพฤติกรรมแบบนี้กับประชาชน
ลูกสาวแม่เก่ง นั่งนิ่งเลยนะนั่งนิ่งเลยนะลูก นิ่งเลย
วันวิสาขบูชานะครับท่านผู้ชม
นู่น พี่ลาลี่ค่ะพี่ลาลี่กินข้าวอยู่
2567นะครับ
พี่ลาลี่กินข้าว
5 ค่ำเดือน 6 ปีมะ
คุณนี่เฉมฉวยอยู่
พระพุทธศาสนา
นู่นพี่ลาลี่มาแล้วพี่ลาลี่อิจฉาแล้วพี่ลาลี่อิจฉา
ตรัสรู้และปรินิพพาน
พี่ลาลี่อิจฉาแล้ว เลยพี่ลาลี่เขาอิจฉาแล้ว
เข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมรักษาศีล
คุณหมูคุณหมูค่ะ
บูชานะฮะ
อ่ะ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย จึงขอเชิญ
อ่ะยืนรอแม่ดีๆยืนรอแม่ดีๆ
ไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อถวายเป็น